สหกรณ์การเกษตรกบินทร์บุรี จำกัด ที่ตั้งเลขที่ หนึ่งห้าสี่ หมู่ สิบหก ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ดำเนินโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และธุรกิจชุมชน โดยมีโครงการดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการปลูกข้าวคุณภาพ ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า โดยสหกรณ์ประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกที่ประกอบอาชีพทำนาเข้าร่วมโครงการ เพื่อสหกรณ์จะให้การสนับสนุนเงินทุนและปัจจัยการผลิตต่างๆ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง สมาชิกแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบ ราย พื้นที่เพาะปลูก สองร้อยห้าสิบ ไร่ ปริมาณการผลิตโดยเฉลี่ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตัน ขั้นตอนที่สอง สมาชิกยื่นความจำนงขอกู้เงิน ขั้นตอนที่สาม คณะกรรมการดำเนินการอนุมัติให้สมาชิกเข้าร่วมโครงการและอนุมัติเงินกู้ ขั้นตอนที่สี่ สมาชิกรับเงินกู้เพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพ ขั้นตอนที่ห้า สมาชิกรับเงินกู้เป็นปัจจัยการผลิต เช่น เมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช ขั้นตอนที่หก สหกรณ์มีการติดตามการใช้เงินกู้ของสมาชิก ขั้นตอนที่เจ็ด สมาชิกแจ้งความประสงค์ขายผลผลิตต่อสหกรณ์ ขั้นตอนที่แปด สหกรณ์เปิดจุดรวบรวมและรับซื้อผลผลิตจากสมาชิก โดยมีผู้ประกอบการติดต่อรับซื้อผลผลิตต่อสหกรณ์ ขั้นตอนที่เก้า สมาชิกนำผลผลิตมาจำหน่ายให้สหกรณ์ โดยการหักชำระหนี้ที่มีกับสหกรณ์และจ่ายเงินสด สอง โครงการจัดหาเมล็ดข้าวพันธุ์ดีแก่สมาชิก โดยสหกรณ์ประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกที่ประกอบอาชีพทำนาเข้าร่วมโครงการ เพื่อสหกรณ์จะจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีมาจำหน่ายให้กับสมาชิกในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง สมาชิกแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อย ราย ขั้นตอนที่สอง สหกรณ์สำรวจความต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีผ่านประธานกลุ่ม โดยใช้เครื่องมือสื่อสาร เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก โทรศัพท์ ขั้นตอนที่สาม คณะกรรมการดำเนินการประชุมเพื่อจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพ เพื่อมาจำหน่ายให้แก่สมาชิกที่ต้องการ ขั้นตอนที่สี่ สหกรณ์วางจำหน่ายผลิตภัณฑ์เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีไว้ที่สำนักงาน ขั้นตอนที่ห้า สหกรณ์ทำบัญชีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เมล็ดข้าวพันธุ์ดีมีคุณภาพ ขั้นตอนที่หก ประเมินโครงการ